สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสองเธสะโลนิกาบทที่สามนะครับข้อที่สามถึงข้อที่ห้าผมให้หัวข้อมานี้ว่าการทรงป้องกันให้พ้นจากความชั่วร้าย ท่านอาจารย์เปาโลเป็นห่วงพี่น้องมากนะครับแล้วก็อธิษฐานขอพระเจ้าให้ปกป้องพี่น้องให้พ้นจากคำสอนที่เป็นคำสอนผิดที่สอนให้คริสเตียนนั้นเฉยเมยแล้วก็ให้ดำเนินชีวิตแค่รอพระเจ้าเสด็จกลับมาแต่ไม่ต้องทำมาหากินอะไรนะครับบางครั้งก็มีคำสอนผิดๆอีกหลายประการเข้ามาซึ่งเปาโลก็เป็นห่วงมากครับท่านจึงได้อธิษฐานกับพระเจ้านะครับและในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าแต่ว่าองค์ผู้เป็นเจ้าทรงสัตย์ซื่อจะทรงเสริมกำลังท่านทั้งหลายจะทรงป้องกันท่านไว้ให้พ้นจากสิ่งซึ่งชั่วร้ายเรามีความวางใจในท่านเนื่องจากองค์เป็นเจ้าว่าท่านกำลังประพฤติและจะประพฤติต่อไปตามที่เรากำชับท่านขอพระผู้เป็นเจ้าทรงนำใจของท่านทั้งหลายให้เข้าถึงความรักของพระเจ้าและถึงความมั่นคงของพระคริสต์พระคำของพระเจ้าในตอนนี้จะสังเกตว่าเมื่อท่านเปาโลได้เป็นห่วงพี่น้องท่านอธิษฐานขอพระเจ้าให้ปกป้องคนเหล่านี้ให้พ้นจากซึ่งชั่วร้ายอันที่หนึ่งครับท่านขอตามความสัตย์ซื่อตามพระสัญญาขอความสัตย์ซื่อตามพระสัญญาของพระเจ้าที่จะปกป้องพวกเขาพระคัมภีร์บอกว่าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสัตย์ซื่อจะเสริมกำลังท่านทั้งหลายพระคัมภีร์ตรงนี้ได้พูดถึงคำว่าเสริมเนี่ยนะครับหมายถึงว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อพระองค์ไม่ได้แค่ช่วยเราและปกป้องเราแต่พระองค์เสริมกำลังเราหมายถึงอะไรหมายถึงตัวเราก็ต้องพยายามในส่วนของเราเหมือนกันเมื่อพระเจ้าได้ประทานกำลังให้กับเราในโลกนี้เมื่อเราเองจะต้องเผชิญกับความชั่วร้ายที่เข้ามาสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราก็ต้องทำส่วนของเราเต็มที่โดยพึ่งกำลังจากพระเจ้าพระเจ้าเสริมกำลังคำว่าเสริมไม่ได้หมายถึงเนรมิตนะฮะเสริมหมายถึงเพิ่มให้กับเราและจะทรงป้องกันเรานะฮะดังนั้นเองขอบคุณพระเจ้าพระองค์จะเสริมกำลังและป้องกันเราตามพระสัญญาของพระเจ้าเน้นถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้าเน้นถึงการปกป้องของพระเจ้าต่อคนที่พยายามสุดความสามารถนะครับนั่นคือสิ่งแรกนะครับท่านอาจารย์เปาโลขอพระเจ้าปกป้องพี่น้องจากสิ่งชั่วร้ายตามความสัตย์ซื่อตามพระสัญญาอันที่สองก็คือความตั้งใจกระทำตามพระทัยสังเกตในตอนนี้บอกว่าท่านอาจารย์เปาโลบอกว่าเรามีความวางใจในท่านเนื่องจากองค์ผู้เป็นเจ้าว่าท่านกำลังประพฤติและจะประพฤติต่อไปกำลังพูดถึงความตั้งใจของพี่น้องว่าพี่น้องกำลังทำสิ่งที่ถูกต้องละตอนนี้จะต้องทำต่อไปไม่เช่นนั้นพระเจ้าก็ไม่สามารถจะช่วยเหลือพวกเขาได้เขาต้องทำและก็ต้องตั้งใจจะทำต่อไปความหมายโดยรวมก็คือหนุนใจให้พี่น้องนั้นได้ดำเนินชีวิตวางใจพระเจ้าสอดคล้องกับพระประสงค์ของพระเจ้า ตั้งใจจะทำและก็ทำต่อไปเมื่อเรามองย้อนกลับมาในบทที่หนึ่งเราจะรู้ว่าท่านอาจารย์เปาโลสอนบอกว่าพระเจ้าจะให้ความตั้งใจดีและกิจการแห่งความเชื่อทุกอย่างสำเร็จผลจำได้ไหมครับในบทที่หนึ่งข้อที่สิบเอ็ดพระเจ้าจะให้ความตั้งใจดีและกิจการแห่งความเชื่อทุกอย่างสำเร็จดังนั้นเองเราเองจะต้องมีความตั้งใจกระทำตามพระทัยของพระเจ้าประการที่สามก็คือจะต้องมีชีวิตที่ติดสนิทไปกับพระเจ้าข้อที่ห้าบอกว่าขอพระเป็นเจ้าทรงนำใจของท่านให้เข้าถึงความรักของพระเจ้า หมายความว่ายังไงครับในการที่จะต้องเข้าถึงความรักของพระเจ้าหมายความว่าทุกคนไม่สามารถสัมผัสความรักของพระเจ้าได้หรือจะต้องขอพระเจ้านำไปถึงจุดนั้นทุกคนสามารถเข้าถึงความรักของพระเจ้าได้แต่เราจะเข้าถึงความรักของพระเจ้าในระดับขนาดไหนตรงนี้ได้บอกว่าถึงความมั่นคงของพระคริสต์นี่ความรักของพระเจ้าเราจะเข้าใจว่าความรักของพระเจ้านั้นเรายิ่งเข้าไปลึกมากเท่าไหร่เราจะยิ่งหยั่งรากมั่นคงกับพระเจ้าเท่านั้นยิ่งเข้าไปถึงความรักของพระเจ้าเท่าไหร่เราจะยิ่งกลายเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นเท่านั้นดังนั้นเองนะเมื่อท่านอาจารย์เปาโลได้อธิษฐานขอพระเจ้าทรงป้องกันพวกเขาพ้นจากสิ่งชั่วร้ายอันที่หนึ่งครับเขาเชื่อในความสัตย์ซื่อตามพระสัญญาของพระเจ้าอันที่สองเขาปรารถนาให้พี่น้องตั้งใจกระทำตามพระทัยของพระคริสต์อันที่สาม เขาหนุนน้ำใจให้พี่น้องติดสนิทกับพระเยซูคริสต์ซึ่งมันจะทำให้เขาเองนั้น ได้รับการปกป้องโดยพระเจ้าอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าขอทรงโปรดนำพาเขาทั้งหลาย รู้ว่าพระองค์พร้อมจะปกป้องเขาทั้งหลาย เสริมกำลังกับข้าทั้งหลายให้ผ่านความชั่วร้ายข้าแต่พระเจ้าให้เขาทั้งหลายระลึกถึงความสัตย์ซื่อตามพระสัญญาของพระองค์ ตั้งใจกระทำตามพระทัยของพระองค์และดำเนินชีวิตติดสนิทกับพระองค์เพื่อเขาทั้งหลายจะไม่ได้พลาดจากการปกป้องของพระเจ้าเหนือชีวิตอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเจริญพรครับ